สบายดีจ้า FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง เบิ่งนี่กว่านี่ร้านไผเด้นี่ ป้าลุงเอ้ยเบิ่งเอาเด้อร้านไผเด้นี่เด้
ยายเอาหมอนป่องขังไว้เผื่อบ่ให้เจ็บ
แม่หมอนก็ซื้อเพอมาสู่ลูกสาวกินมาสู่อ้นกินเด้อพี่น้อง
ยันเพิ่นล้ม
น้องเมฆก็เอาใส่ไว้หั่นก่อน
ใส่ในอู่เมียนก่อน
มาเบิ่งอันเพอแม่หมอนซื้อมา โอ้เป็นตาแซ่บขนาดมาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินเตี๋ยวนำแม่หมอนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มามา
แม่
ทีนะจะมาขางนี่นะมันจะมาเกิดกันสิกินคนเบื้องเดียวกัน
คนกินเบิ่งนี่
นั่น
กินเบิ่งนี่
แม่นบ่
ไปกินซ้าย
ก็
เจ้าก็กินซ้าย
เขาก็กินซ้าย
อันนั้นมันก็บ่เกิดอะไร
แม่นบ่
ก็บ่ได้กินขัว
ซื้อเพอทางแดงปิ้งไก่พี่น้องแม่หมอนมาแต่โบสถ์แล้วก็ มาแวะซื้อเตี๋ยว ซื้อน้องอ้นกิน วันอาทิตย์ไปโบสถ์มื้อนี้ มาแซ่บๆ
แม่อยู่นำก็ประหยัดกระเป๋าไปหลายเติบเลยพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยลูกกูสิยวงเข้ามาเลยได้บาดนี้ ป้าสิยวงลูกอูเลยเด้อบาดนี้เฮ็ดได้ไดบาดนี้เก่งแท้ โอ้ย
เอานี่ไปให้กัน
เอายับมาพี่ก่อนก็ได้ เอามามามายับมาพี่ลูกยับมาพี่ เอานี่อ่ะ เออ เออ อยู่หั่นแหละอยู่หั่นเด้ออีแม่กินเตี๋ยวก่อนเด้อ บักหลาฮู้เด้อบักหลาเด้อ
แนวเป็นยางๆนะเพิ่นบ่อยากกัดแหละพี่น้องเพิ่นกัดแล้วเพิ่นกินบ่ได้ เอ้ยงอกกัดแล้วเพิ่น มันเป็นอันนั้นเนาะต้มหมกแตงเพิ่นกินได้
กัดแล้วเพิ่นจะกินโลดนะ อันนี้สิกัดเลยนะเพิ่นบ่กัด
มีอยู่ มันบ่กัด ปะแล้ว
ต้มเบิ่งแล้วก็แกงกินบ่ได้
เพิ่นหมักแตงสุกซื้อมาอีก เป็นเพิ่นกินหมักแตงดีๆแม่เพิ่นน่ะ เอาหมักแตงให้กิน หมักแตงสุกอะนะ
ข้าวก็รอ ฝนตกแข่งฝนมา
อยู่ไสโบสถ์เจ้าน่ะแม่
ซุ่มอยู่ น้องโกม
อ้าจะไปหนองโกมบ่
นะน้องโกมมันโบสถ์อยู่น้องโกมเขาบอกจอมเด้อ
เอาไปหอดพุ่นคาม ซื้อหมกแตงสุกมากระบอกแถวอันน่ะ
บ่มี
เจ้าน้องโบม
แคมทางบ่มี แต่เขาเห็นเขาขาย
แตง มักหนัดได้
มันมีพุ่นเขากาดพุ่นขายมึงหนัดขายยังฮะ มันน้องโกมกายน้องโกมไป
แถวนั้นแล้วแม่
อันนี้ นี่
แถวนั้นแล้วแถววัดป่าค่ะ
ไปวัดป่า เขากาด
น้องโป่งวัดน้องโป่งวัดป่า
นะโบสถ์แม่ไปหอดพุ่นโบสถ์แม่อยู่น้องโกมบ้านน้องโกมกันในบ้านเขากาดค่ายทหาร โบสถ์นั่นนะบนวัดป่านะ
เขาขายมาอึมาอีเต็มอยู่ไหนนะฮะ
เออนั่นเป็นตูเป็นตูนะ บ้านเขากาด ทางออกมาตะวันที่หอหน้าเตยอยู่อย่างนั้น
เขาหายเส้นแม่บักลายเนาะ หรือมันไข่บอก ที่ช่างถั่ว18คุณบอนี่แม่ ถั่ว18ทางเครื่องน้อยแทน
ตัว18,000เขาว่า15 18ได้ขึ้นราคาเลยแล้วว่ะ
อืม
ฝนตก นะ กินยังก่อน
เอออาปาก
กินยังก่อน
เป็นซ้อนไก่คันเจ้าเนี่ย ไก่มันยืนคันอยู่นี่ ไก่คันคือซ้อมไก่คัน อืมมันกิน มันขัวกินบ่ได้หรอกเอา อืมเอาอ่ะกินได้
มาหน่อยเอ้ย แซ่บบ่ กินลูกตีนแซ่บบ่
สิยืนได้สิยืนได้ค่ะ
เวลาจะยืนเด้ออย่ายืนเด้อลูกเด้อ อย่ายืนเด้อลูกเด้ออย่ายืน เป็นบนเหนียวเนาะ เป็นบนเหนียว แล้วบ่แยกเด้ แล้วบ่แยกเสร็จเราใส่กับน้ำเลยนะ มันเป็นอันนี้
อันนั้น น้องมนต์อยากเอาตะเมฆไป เลี้ยงอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นอยากลอง
<laughs> อยากลอง เดี๋ยวร้านไปเลี้ยง นี่เพิ่นบ่ได้เห็นหยัง
เขาก็ว่าอยู่
ไอ้ชื่อกันกำลังดื้อกำลังซน
ก็ได้สิเป็นหยังพอดีเลยแหละ ให้ไม่ลืมนมในเอิกแม่ให้สบายเลย
มันสิปลาได้ เป็นขึ้นเป็นลงเป็นยวงขายวงแข้งแหละ
3 มื้อก็ลืมแล้วบ่ฮอดอาทิตย์แล้ว ลองเบิ่งเขาสิไปปะเบิ่ง
เฮ้ยมันจะมากินข้าวที่ย่างเนี่ย
ให้พาสปอร์ตเพิ่นแล้วก่อน
มันแดดบ้าไปเห็ดปลาตะกอนอื่น มันจัน
จักเลยฝนตกสิบ่ได้เข้าไปอีกแล้ว
จ้าเออ แกงลายปลาจนเนี่ยเขาจนหมด เขาก็เก่งแก
ลืมปลา
เนี่ยเขาจนหมดบอลูซี่นะ แถวช่องเหลี่ยมเนี่ยเป็นยำเนาะเจ้าเนาะ
เป็นนะ
เออ เอาลูก อย่ายืนไปลูก อย่ายืนเด้ออย่ายืนเด้อเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหลายยืนเด้อหลายเด้อ กันตกเด้อเด้อบ่ยืนเด้อ เรื่อยก็ไปหาดินเรื่อยก็ได้ ดินหน้าไข่หมก ไปซื้อไข่ปิ้งมาเนี่ยได้ ไข่ปิ้งอ่ะ
ซื้อมาเพียงหลายอย่างบ่แม่บ่
ที่มากินตำหุ่ง
ยังอยากตำบักหุ่งอยู่
มายุดตำหุ่ง อืม ดัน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  ดัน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 ท้าตายิบมามามาดินน้ำนองเลยนี่
กินบ่ลูกเพอนี่
เกี่ยวไปผมเกี่ยวไป
กินเพอบ่
เอาไปกิน
เกี่ยวไปล้างกล้องเดี๋ยวมานี่ไม่มีสบายดีก็ได้
กินดีกว่าลูกเอ้ย กินดีกว่า
เขาไปทางนี้สบายดีป่ะลุงไหม
สวัสดีจ้าปาลุง บาย บาย นี่น้อย นี่น้อย
มันก็ดี
พวกสุดเจ้านี่ สุดสีแดงขนาด น้องไข่มุก
วันอาทิตย์เนาะไข่มุก วันอาทิตย์ก็สีแดงเนาะ
ดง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 ดิงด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 ิงดิงดิง
จะถูกหรือแพงก็เอาแดงไปก่อน
เฮ้ยมันเด็กเฮ้ยมันเด็ก
เอาจังเลยตกตะแต้ง
เจ้าบ่ปรุงให้แหน่
เขาไปปรุงเขาปรุงเขาบริสุทธิ์ไปนั่งอยู่รถข้านเขาไป ให้เขาปรุงให้เขาปรุงรถ
เอาคลิปนี้กันแม่มอนกับอ้นก็ไปก่อนเด้อจ้า
คลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ไปส่องแม่มอนคนจะสู่เด้อพี่น้องเด้อ บาย